Exnova แค่กล้าก็ชนะนะครับ อันนี้เป็นสโลแกนนะครับของโบรกนะครับจากฝั่งละตินอเมริกาที่เข้ามาเปิดตัวในเอเชีย โดยเฉพาะในเมืองไทยนะครับเป็นโบรก Exnova นะครับค่อนข้างที่จะเปิดตัวในเมืองไทยได้อย่างร้อนแรงเลยทีเดียวนะครับน้องเนื่องจากมีทีมแอดมินนะครับทีม support คอยดูแลนะครับนักเทรดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับคอยให้คำปรึกษาแล้วก็แก้ปัญหาในทุกๆเรื่องนะครับเกี่ยวกับการเทรดนะมีปัญหาอะไรนะครับทีมแอดมินทีม support ทีมนี้นะครับค่อนข้างที่จะใส่ใจนะครับดูแลนักเทรดดูแลกันในระดับ วี ไอ พี เลยทีเดียวนะครับเพียงแค่น้องๆสมัครนะครับสมัคร ผ่าน ดับเบิลยู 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 นะครับ exnova dot co dot in นะครับตรงนี้จะได้รับการดูแลแบบ วี ไอ พี นะครับและที่สำคัญคือได้รับโบนัสสูงสุดถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพียงแค่ ใส่รหัส รับโบนัส อี เอ็กซ์ สามร้อย นะครับ อี เอ็กซ์ สามร้อย นะพี่ไอ เน้นย้ำนะครับว่าโปรนี้เฉพาะสมาชิกใหม่ของ Exnova เท่านั้นนะครับที่สมัครตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบ เมษายนนี้นะครับ ใส่ใจกับนักเทรดขนาดนี้นะครับใครยังไม่ได้สมัครรีบเลยนะครับเรทการได้รับโบนัสนะน้องๆนะนะครับเพียงแค่เราเติมเงินปกติของเรานะครับถ้าเติมที่ ห้าสิบ ดอลลาร์จะได้รับโบนัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าเติมนะครับ เจ็ดสิบห้า ดอลลาร์จะได้รับโบนัส สองร้อยเปอร์เซ็นต์ และถ้าเติมที่ หนึ่งร้อย ดอลลาร์นะครับจะได้รับโบนัสถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นโบนัสสูงสุดนะครับ ก็เช่นเคยครับเมื่อเปิดกราฟแล้วเดี๋ยวพี่ไอก็จะอธิบายออเดอร์นะครับเข้าออเดอร์ให้น้องๆดูสักหนึ่งออเดอร์นะฮะในเรื่องของ โบรกใหม่นะครับ Exnova นะพี่ไอก็จะใช้เทคนิคนะครับ The Final นะครับในการ กดออเดอร์นะฮะ ตรงนี้เป็นแนวแท่งกลืนกินนะครับ จะมีจังหวะได้กดไหมนะครับ เป็นแนวแท่งกลืนกินนะครับนี่นะฮะ กราฟภาพรวมก็ปรับขึ้นนะครับมีการปรับขึ้นเรื่อยๆนะฮะตรงนี้อาจจะแค่ลงมาสร้าง โลนะครับแล้วก็ยังไม่น่าจะผ่านตำแหน่งนี้นะครับถ้าตรงกับ The Final พี่ไอจะกดเข้า Order Buy นะฮะ ภายใต้เงื่อนไขว่าต้องไม่เบรกนะครับน้องถ้าเบรกก็ Follow ตามได้ไหมอยากจะสวนขึ้นไปนะครับตามเทรนหลักมากกว่านะครับน้อง นี่นะครับแนวแท่งกลืนกินแท่งนี้นะฮะ อืมเบรกนะครับถ้าเบรกก็ถ้ายกขึ้นมาก็กดกินปลายไส้จากด้านบนลงมานะฮะ ยกไหมแค่นั้นนะฮะ The Final นะครับเป็นเทคนิคนะครับเก็บกินปลายไส้นะครับ นี่นะฮะเพียงกดเลยนะครับ มันเบรกแนว รับลงมานะครับก็กดเข้าออเดอร์ไปนะฮะนี่นะฮะ อ่ะ โดนเป็นดีดนะครับ ได้ทั้งส่วนทั้งตามนะครับได้ทั้งส่วนทั้งตามนะอันนี้ก็ ตามที่พี่เคยสอนน้องๆไปนะครับในคอร์สเรียนนะครับก็สามารถที่จะเอามาใช้ประโยชน์ได้ The Final ก็ win ไปนะครับน้องพี่อัยเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับคนที่ต้องการที่จะสมัครนะครับเพื่อที่จะรับนะครับค่าแนะนำนะเป็นโปรแกรม Affiliate นะครับของ Exnova นะน้องๆสามารถที่จะสมัครนะครับผ่าน ดับเบิลยู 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 นะครับ ไอ บี นะครับ exnova ดอท คอม นะครับเมื่อสมัครผ่านเว็บนี้นะฮะจะได้รับค่าแนะนำสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญเลยนะครับถ้าสมัคร ไอ บี เสร็จแล้วนะครับให้ส่งลิงก์ที่สมัครของตนเองนะครับติดต่อไปที่ ไลน์ at Exnova Thailand นะครับตรงนี้นะฮะเพื่อที่จะ ติดต่อกับทีมแอดมินนะครับเพื่อที่จะรับค่าแนะนำนะครับสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เป็นโปรโมชั่นนะครับเป็น สิ่งดีๆนะครับที่ Exnova นะครับมอบให้กับนักเทรดทุกท่านนะครับเปิดตัวอย่างร้อนแดงในเมืองไทยนะครับใครที่ยังไม่ได้สมัครนะครับก็รีบเลยนะครับรีบเลยนะก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับก็เข้าแค่ออเดอร์เดียวนะครับ win ไปในแท่ง The Final นะครับก็ลากันแต่เพียงเท่านี้นะครับน้องครับสวัสดีครับผม